สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าวันที่ 7 เดือน 1 ปี 68 นะครับผมนะสำหรับงวดเมื่อวานนี้เนาะก็เข้าบนล่างเลยนะเข้าตรงๆบนล่างเลยนะเลขออก 27 27 27 แล้วก็ 27 เนาะมาเข้าบนล่างเลยนะครับผมนะน่าเสียดายเลข 3 ตัวไปไม่ถึงนะ 2 มา 7 มา 4 นะไปไม่ถึง 4 นะได้แค่ 0 นะเสียดายเนาะ3 ตัวนะเสียดายนะ4 2 7 มีแต่ 2 7 0 นะไม่ถึง 4 ยินดีด้วยครับผมเมื่อวานนี้นะเข้าบนล่างทั้งภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่ายนะบ่ายก็เข้าบนล่างเดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันต่อหุ้นนิเคอิเช้าวันนี้เด่นขอให้มีมา 4 กับ 3 ก็จะมี 41 42 49 ครับผม 31 32 39 กันไว้ด้วยนะก็จะมี 40 30 47 แล้วก็ 37 ตัวฟันนะครับเป็นเลข 4 ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวเน้นนะครับผม 41 42 49 แล้วก็ 32 นะ 32 นะขอให้มีขอให้มาครับผมนะต่อไปนะครับมาดูเลข 3 ตัวครับผม เลข3ตัวนะครับก็ เน้นที่4 412 419 410 429 420แล้วก็490ขอให้มี4มา ก็จบไปแล้วครับผมนะสำหรับแนวทางนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยครับผมนะเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปนอนก่อนครับผม ไปนอนก่อนนะครับผมนะ อัดตอนนี้ก็ เที่ยงคืน <laughs> อัดตอนเที่ยงคืน ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ